รถคันนี้นะนี่เขาเขียนไว้เนี่ย Fueled by friendship แปลว่าอะไร ขึ้นรถเพื่อนช่วยแชร์น้ำมันด้วยเด้อ สวัสดีครับพวก Car Culture Thailand ในช่วงรถดีชี้เป้า วันนี้ผมอยู่กับเจ้าป่าจอมลุย Land Rover Discovery II สำหรับ Land Rover Discovery นะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นรถรุ่นกลางที่ทาง Land Rover เนี่ยใส่เข้ามานะครับในช่วงประมาณยุค 90 เนี่ยนะครับ โดย Discovery เนี่ยจะเข้ามาแทรกกลางนะครับระหว่างตัว Land Rover Original หรือที่ปัจจุบันเราเรียกกันว่า Defender นะฮะกับรถหรูของเขาก็คือ Range Rover สำหรับ Land Rover Discovery นะตัวนี้เนี่ยจะถือว่าเป็น SUV แบบครอบครัวนะครับ แต่ถึงจะเป็น SUV แบบครอบครัวเนี่ยก็มาพร้อมคุณสมบัติในการลุยเนี่ยเต็มรูปแบบเลยครับ โดยจุดเด่นของตัวดีไซน์ของรถคันนี้ต้องบอกเลยนะ รถของ Discovery เนี่ยมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะ คือตรงนี้ครับ ฝรั่งเรียกว่า Alpine Window นะ Alpine Window ก็เหมือนกับพวกรถไฟที่ท่องเที่ยวในเทือกเขาแอลป์อะ Alpine เนี่ยนะครับ มันจะมีกระจกอยู่ข้างบนตรงนี้นะ คนไทยเรียกกระจกดูดาวนะฮะว่านั่งข้างหลังเนี่ยแถวนั่งที่นั่งแถว3เนี่ยสามารถที่จะมองเข้าไปข้างบนได้ โดยที่ตัวรถเนี่ยมันจะแบ่งเป็น step เนี่ยขึ้นมาข้างบน นะแบ่ง step ขึ้นมาข้างบนให้ที่นั่งแถว3เนี่ยนั่งได้สบายแล้วก็แบบมีช่องมองภาพขึ้นไปข้างบนนะนี่คือ จุดเด่นของรูปร่างของ Discovery ครับเดี๋ยวมาดูข้างในจากด้านหลังกันครับ ประตูนะแบบประตูบ้านเลยนะแข็งแรงบึกบึน นะ จริงๆในรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีที่นั่งแถว3ด้วยนะฮะแต่คันนี้เนี่ยเจ้าของเนี่ยติดแก๊สติดมาแล้วเนี่ยแก๊ส LPG ติดมา18 ปีนะรถคันนี้ปี 2004 นะฮะใช้มาแล้ว18 ปีนะครับ อย่างทนทานนะ 2 year warranty หมดไปแล้ว16 ปี นะธรรมดาจะมีที่นั่งแถว3อยู่ตรงนี้นะที่นั่งก็จะแขวนขึ้นมาและตรงนี้เนี่ยเป็น ที่รองหัวนะครับของที่นั่งแถว3นะ ปุ๊บแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรให้ลองแล้ว นะ แปลกตาดีแปลกตาดีเนี่ยจากภายในรถเนี่ยมองขึ้นไปเนี่ยช่องมองดูดาวนะ เอาไว้ไปเที่ยวสันคงสันเขื่อนนะ แล้วหงายหน้าไปก็มองได้นะ และนอกจากนี้นะรถคันนี้เนี่ยยังมีจุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือมีนะซันรูฟนะหน้าหลังเลยแยกกันนะครับซันรูฟหน้าหลัง ด้านบนนะครับก็จะเป็นที่เก็บของนะฮะเป็นเอาไว้วางสัมภาระได้นะ มีบันไดให้ไต่ด้วยนี่ปั๊บปั๊บขึ้นมานี่ แข็งแรง แต่ลงดีกว่าเพื่อความปลอดภัยอะไรหายากแล้วรุ่นนี้นะวินเทจและกู แรกหลังคาเนี่ยเขาว่ากันว่าเป็น option ที่หายากมากและรถคันนี้เนี่ยใช้ของแท้ครับดูครับ รางข้างบนเนี่ยทำจากอลูมิเนียมนะยืดหยุ่นได้นะโอ้โหเฮ้ยของเขาไม่ธรรมดาว่ะเฮ้ย ลงมาครับไม่รับประกันปลอดภัยของชีวิตนะฮะ และเพื่อให้ใช้งานจริงได้อย่างทนทานนานหายห่วงนะครับช่วงล่างหลังเนี่ย original ของคันนี้เนี่ยเป็นถุงลมนะซึ่งการันตีว่าแตกทุก2 ปีนะ
แตกทุก2 ปีนะแตกทุก2 ปีนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าของก็เลยเปลี่ยนช่วงล่างหลังเนี่ยเป็น coil spring แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนที่มันเป็น coil spring แล้วเวลาวิ่งเนี่ยวิ่งดีเหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวลองทดสอบกันนะครับเรามาดูด้านเครื่องยนต์กันบ้างรถคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ V8 นะครับ 4,000 cc จากค่าย Rover ต้องบอกก่อนรถ Discovery 2 เนี่ยเป็น generation ซึ่ง Land Rover เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ BMW นะฮะ ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วนะแต่ตอนนั้นเป็นของ BMW นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องยนต์กลไกวิศวกรรมต่างๆเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนกันเรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะระบบไฟเนี่ยเป็นของ Bosch แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถจะบอกได้ว่ารถคันนี้เนี่ยทนทานกว่ารุ่นก่อนก่อนหน้านี้นะตำแหน่งที่เปิดนะฮะอยู่ตำแหน่งตัว R เลยนะ เป็นรีเวอร์กระดกขึ้นยกขึ้นปุ๊บ แท่งตรงนี้ เสียตรงนี้ โอ้โห น่าพอดีเลยพอดีเลย และนี่นะครับก็เป็นเครื่องยนต์นะครับ V8 นะครับโอ้โห อลังการนะเครื่องดูเต็มเต็มดีนะท่อ ID เนี่ยสองฝั่งเลยเป็น V8 นะเราจะเห็นหัวฉีดแก๊สนะครับทั้งสองฝั่งนะ สายคันเร่งก็มี <laughs> 2 เส้นนะ เฮ้ยแม่มันแจ๋วเว้ย อันนี้อะไรอันนี้อะไร มันคือแม่แรงมันคือแม่แรงโอเค สำหรับแม่แรงของรถคันนี้นะครับ ไม่ได้อยู่ที่ท้ายรถแบบรถทั่วๆไปนะ อยู่นี่ฮะ อยู่ในห้องเครื่องนะฮะ
โอ้
เป็นแบบ แม่แรงไฮดรอลิกนะฮะ ไม่ได้ใช้สกรูนะ เป็นไฮดรอลิกเลย ไม่แล้วไม่คือตอนนี้เนี่ยสถานการณ์จริงคือ ยางรั่วนะฮะต้องเปลี่ยนยางนะนี่ก็เลยได้เห็นนะการ เนี่ยเอาแจ็คเนี่ยใส่เข้าไปในรถจริง ๆ ดูว่าเขาทำกันยังไงนะฮะ รถคันนี้มันยกสูงเพราะฉะนั้นต้องมีก้อนอิฐเนี่ยรองข้างใต้หน่อยนึง นี่ แหย่เข้าไป นะ
โอ้โห
เอา แจ็คสอดไปตรงปีกนกนะฮะ นี่เราแจ็คสอดไปตรงปีกนกนะแล้วก็ยกขึ้นมา สาเหตุที่ต้องเก็บตัวแม่แรงนะฮะไฮดรอลิกเนี่ยไว้ในห้องเครื่องเพราะว่า มันจะทำงานได้ดีตอนแม่แรงมันร้อนนะน้ำมันไฮดรอลิกมันขยายตัวหน่อยนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะปั๊มได้ดีตอนนี้โอ้ มันยังไม่ร้อนเท่าไหร่อากาศเย็น ครับผม
ไอ้เจ้าน็อต ล้อเจ้าปัญหาตัวเนี้ยครับ ไม่สามารถใช้บล็อกลม ขันออกได้เลยครับผมเพราะมันเป็นปลอกครับ เราพร้อมที่จะรูดได้ตลอดเวลาครับ
ต้องใช้มือ
<laughs> ใช่ครับ มือล้วนๆครับผม
ออกแบบมาสำหรับมือ
ครับ <laughs> รถผู้ดีอังกฤษ แต่มือต้องเลอะครับ
มือต้องเลอะครับ
ส่วนกันชนหน้าตอนนี้เป็นเหล็กแล้วนะฮะ เพื่อการใช้งานจริงทนทานแข็งแรงนะฮะชนต้นไม้ได้นะฮะไม่ต้องกลัวนะอันนี้ก็เป็นของไม่ใช่ของ ARB นะอันนี้ของคนไทยทำนะแต่ติดสติ๊กเกอร์ให้มันหล่อๆนี่มีหูกระวงกระวินเรียบร้อยนะเอาไว้ช่วยฉุดลากคนอื่นหรือให้คนอื่นฉุดลากเราได้ รถอะไรมีงูออกมา นี่ อันนี้นะฮะช่องดูดอากาศ snorkel นะฮะเพื่อการันตีรถคันนี้เนี่ยดำน้ำได้ลึกนะ แล้วเรียก ยางนะครับก็เป็นยาง All Terrain นะเป็น 265 นะครับคือ upsize ใหญ่กว่าเดิมเล็กน้อยพร้อมกับช่วงล่างนะครับที่ยกสูงกว่าเดิมเนี่ย3นิ้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะลุยได้ดีกว่าเดิมนะฮะคันนี้ชุดรถคันนี้นะก็ยังสืบทอดเจตนารมณ์ของผู้ออกแบบดั้งเดิมไว้นะครับคือ ตัวพวกรถ Land Rover เนี่ยเขาจัดนิยมนะทำจากอลูมิเนียมนะ รถคันนี้ถึงจะดูสูงโย่งนะแต่มันเกาะถนนดีเพราะว่าตัวถังมันข้างบนเนี่ยเบานะฮะเรามาดูบ้างชิ้นส่วนไหนเป็นอลูมิเนียมบ้างนะแน่นอนกันชนเป็นเหล็กนี่ อีกชิ้นนี้มันเป็นแม่เหล็กนะดู บ้องติดเลยฝากระโปรงเราเป็นอะไร ฝากระโปรงเป็นอลูมิเนียมนะฮะ body เป็นอะไร body เป็นอลูมิเนียมนะดูไม่ติดเลยนะ ประตูเป็น เหล็กนะฮะ ประตูเป็นเหล็กนะประตูหลังอะ ประตูหลังเป็นเหล็กนะข้างบนล่ะ ข้างบนเป็นเหล็กนะ ตัวถังตรงนี้อะ ดูไม่ติดนะฮะอันนี้เป็นอลูมิเนียมนะ ตรงนี้เป็นอลูมิเนียมนะฝากระโปรงท้ายอะ ฝากระโปรงท้ายเป็นอลูมิเนียม แต่ข้างบนเป็นเหล็กนี่นะ น่าจะเอาไว้เพื่อความแข็งแรงนะหลังคาลงเนี่ยอย่างรอสร้างมาจากวัสดุที่ น่าสนใจนะก็คือมีความเบาความแข็งแกร่งผสมกันไปที่ทำไมตรงนี้เป็นเหล็ก เพื่อให้สอบผ่านนะครับการชนด้านข้าง แข็งแรงกว่านะแต่ตรงไหนที่ไม่จำเป็นก็เบานะ สำหรับภายในนะ ต้องบอกว่ารถคันนี้มันเป็นรถที่ค่อนข้างจะเป็นทรงตั้งนะแล้วก็ด้านเพดานเนี่ยสูงมากนะครับท่านั่งอะไรต่างๆเนี่ยเป็นท่านั่งที่ commanding มากนะหัวไหล่นะครับ อยู่แตะเสาพอดีเลย แตะเสาพอดีทำให้โอเคเราก็ไม่ค่อยโคลงเคลงนะ ท่านั่งโอเคพวงมาลัยต่างๆอยู่ตำแหน่งที่สวยงามนะครับพวงมาลัยเองก็มีปุ่มควบคุมเสียงควบคุมอะไรครบทบถ้วนนะ การมองเนี่ยมองออกไปเห็นฝากระโปรงเนี่ยชัดเจนช่วยในการขับนะครับก็รู้สึกดีนะท่านั่งไม่ใช่ท่านั่งสปอร์ตนะแต่ก็นั่งสบายนะครับตำแหน่งท่านั่งสบายเลยนะครับแดชบอร์ดนะครับง่ายๆตรงไปตรงมานะจุดที่แตกต่างกับ Discovery 1 คือ Discovery 1 เนี่ย Discovery 1 ตรงนี้ก็จะเป็นลูกบิดธรรมดาตรงนี้เป็นแอร์ไฟฟ้าแล้วนะครับมีปุ่ม Hill Descent นะลงเนินลงเนินนี่คือปล่อยให้มันลงเนินอัตโนมัติ มีปุ่มเนี่ยยกท้ายซึ่งปัจจุบันนี้ใช้ไม่ได้แล้วเพราะเปลี่ยนเป็น coil spring แล้ว และนี่ก็นี่ที่วางแก้วนี่ใส่ได้2ถ้วยอ๋อ นะครับอันนี้นะเป็นเกียร์ high ซึ่งเป็นเกียร์ปกติแล้วก็เกียร์ low ซึ่งเอาไว้สำหรับลุยนะครับอันนี้ก็เป็นคันเกียร์อัตโนมัตินะแม่ฟอนต์ต่างๆนี้หน้าตาคุ้นๆนะเหมือนกับมาจาก BMW
เดี๋ยวมันได้ E36 เลย
หน้าตาอีเนี่ยหน้าตาเหมือนเกียร์ BMW เลยนะมาพร้อมโหมดที่เรียกโหมดสปอร์ตได้นะกระจกไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ใช้งานง่ายไม่ต้องมองนะเอามือจับๆเอาตรงนี้ก็เป็นนี่ที่เก็บของนะเจ้าของเก็บยังเก็บเทปคาสเซ็ตอยู่เอ้ยไม่ใช่ซีดี นะปุ่มปรับเบาะอยู่ฝั่งนี้ง่ายๆเลยตรงไปตรงมานะครับ ถือว่าเป็นเบาะที่นั่งสบายนะพูดตรงๆว่านั่งสบาย ขนาดของเบาะมุมเอียงต่างๆทำได้ดีนั่งสบายแล้วรถคันนี้นี่มาพร้อมกับนะ ซันรูฟหน้าหลังเลยควบคุมได้จากตำแหน่งคนขับเลย เรามาดูแผงประตูกันบ้างนะมือเปิดประตูเนี่ยอยู่ตำแหน่งต่ำมากเลยนะนี่เดี๋ยวให้ดู อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเข่าเนี่ยนะฮะ ตรงนี้ผมว่าเป็น detail ที่น่าสนใจ มีไว้วางของที่จำเป็นเล็กๆน้อยๆเช่นมีดพับนะเล็กๆน้อยๆอยู่ตรงนี้นะ
มีดปอกผลไม้
มีดปอกผลไม้ขับรถไปปอกไว้ขึ้นชื่อว่า Land Rover นะ มันเป็นเหมือนกันหมดเลย ด้านหลังเนี่ยประตูมันจะแคบไปไหน นี่ประตูมันแคบมากเลยนะเดี๋ยวจะขึ้นลองขึ้นดู โอ้โห แคบมาก เรียกว่ากลิ้งขึ้นมา ลูกเล็กเด็กแดงนะเนี่ยลองดูดิเนี่ยกูนี่เดี๋ยวดูเขาเหลือที่ให้นี่ เอาเท้าเหยียบแค่นี้เองอะ โอ้โห หนึ่งเท้าพอดีเมื่อกี้เนี่ยผมขับเนี่ยมันก็ถอยเบาะสุดไงแล้วเข่าติดเดี๋ยวลองดูตำแหน่งนี้บ้างตำแหน่งคนนั่งหน้าบ้าง อันนี้ค่อยอย่างชั่วนะถ้าเป็นมนุษย์ไซส์ปกตินะก็นั่งได้นะเข่าก็โอเค สบายๆนะมุมนั่งของเบาะหลังก็ถือว่านั่งได้โอเคนะนั่งเอียงพอดีพอดีมีที่เก็บของนะ ตรงนี้ซันรูฟเปิดตรงนี้ก็ได้ด้วยนี่โอ้ดีจัง นะก็นั่งสบายถือว่านั่งสบายทีเดียวตรงนี้เป็นตำแหน่งที่เท้าแขนนะที่เท้าแขนมันไม่แปลกหรอก แต่มันมีดีไซน์ที่น่าสนใจฮะคือพนักพิงศีรษะเดี๋ยวดูนะฮะ นี่นะตำแหน่งตรงนี้เนี่ยสำหรับคนนั่งคนที่คนกลางนะ ดูถ้าผมดึงนี่ลงมา โอ้โห เฮ้ยไม่ต้องใช้แล้วลงมาเลย เพิ่มทัศนวิสัยให้คนขับมองทะลุไปข้างหลัง ไอเดียครับสุดยอดจริงคือจะทิ้งไว้ก็ได้นะแต่ไม่ทิ้งนะ <laughs> โคตรอังกฤษเลยอ่ะสำหรับเกณฑ์การให้คะแนนนะครับของช่วงรถดีชี้เป้านะครับแบ่งออกเป็น4หัวข้อด้วยกันนะครับก็คือ 1. ความน่าสนใจน่าเล่นน่าสะสมนะครับหัวข้อแรกนะฮะหัวข้อที่ 2 ความสมบูรณ์ของตัวถังรถนะครับหัวข้อที่ 3 ความสมบูรณ์ของห้องโดยสารภายในและหัวข้อที่ 4 ความสมบูรณ์ของการขับขี่นะครับเรามาดูที่หัวข้อแรกกันความน่าเล่นน่าสนใจหรือเปล่านะรถคันนี้ต้องบอกเลย Discovery II นะครับเป็นรถลุยพันธุ์แท้ พันธุ์แท้เลยที่นั่งได้สบายกว่า Defender นะแล้วก็ไม่ต้องเสียดายไม่ต้องจุกจิกนะแบบพวก Range Rover นะครับ เรียกได้ว่าคันนี้เนี่ยตามมอตโต้เลยนะ 4x4 by far ไปไหนก็ได้ไปถึงหมดนะครับส่วนจะกลับได้หรือเปล่าอีกเรื่อง
อีกเรื่อง
ช่วงล่างน่าสนใจนะครับเป็นเพลาแข็งหน้าหลังแต่เป็นระบบ coil spring นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการขับขี่เนี่ยเดี๋ยวเราไปทดสอบกันว่าขับขี่ได้ดีหรือเปล่านะตัวถังอลูมิเนียมหน้าอลูมิเนียมเลยนะมีประตูเป็นเหล็กบ้างอะไรบ้างหลังคาเป็นเหล็กบ้างแต่ตัวถังหลักๆเป็นอลูมิเนียมน่าสนใจมากเป็นรถดูเป็นรถ high-end นะฮะเพราะฉะนั้นในจุดนี้เนี่ยถามว่ารถที่น่าเล่นไหม Discovery เป็นรถที่น่าเล่นคันหนึ่งนะครับใช้ได้เลยนะในจุดนี้ผมให้ความน่าเล่นน่าสะสมมาเนี่ย5ดาวครับ นะสำหรับหัวข้อที่ 2 ความสมบูรณ์ของตัวถังนะครับแน่นอนชิ้นพลาสติกเนี่ยมันก็จะต้องมีการเสื่อมสภาพไปตามอายุไขนะรถอายุ 18 ปีนะก็ต้องมีการเสื่อมสภาพไปบ้างดูดีนะใช้ได้ตัวถังอลูมิเนียมไม่เป็นสนิม ไม่เป็นสนิมนะแต่ แพ้ต้นไม้ <laughs> บุบ ไปเบียดต้นไม้มานะอ้าวรถพวกนี้ก็ต้องอย่างนั้นแหละนี่ one life live it มีชีวิตอยู่ชีวิตเดียวใช้ซะเนี่ยใช้ซะนะไปได้ทุกที่นะครับที่มีทางและไม่มีทางนะฮะไปได้หมดนะ ใช้ได้ของออปชันต่างๆมาครบนะเพราะฉะนั้นในตัวถังด้านนอกนะสำหรับรถอายุ 18 ปีผมให้ครับ 4 ดาว เรามาดูภายในนะหัวข้อที่ 3 ความสมบูรณ์ของห้องโดยสารภายใน ก็ต้องบอกรถคันนี้เป็นรถใช้งานนะ นี่ รถพวงมาลัยขวาที่แท้จริงนะฮะเบาะเบอร์มีการโทรมบ้างมีการลอกบ้างนะถ้าไม่มายก็ไม่เป็นไรถ้าอยากจะไปทำได้นะครับเรื่องเบาะอะไรไม่ใช่เรื่องยากแต่ข้อดีคือหลังคาผ้าเพื่ออะไรไม่ห้อยนะ ดูเบาะหลังกันบ้าง จะเห็นว่ารถคันนี้คนขับขับเป็นหลักเพราะฉะนั้นเบาะหลังยังสวยอยู่นะ เบาะหลังยังดีนะฟังก์ชันอะไรต่างๆของเครื่องยนต์กลไกข้างในยังโอเคใช้งานได้นะฮะด้านท้ายมาดู ความกิ๊บเก๋ของเบาะแถว 3 ไม่อยู่แล้วนะฮะกลายเป็นที่อยู่ของถังแก๊สแทนเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับสำหรับห้องโดยสารเนี่ยแน่นอนมีความสึกหรอบ้างตามอายุการใช้งานของมันนะครับแต่ก็เรื่องห้องโดยสารเรื่องหนังอะไรพวกนี้เนี่ยเป็นของซึ่งถ้าอยากทำให้ใหม่ทำไม่ยากนะครับสามารถทำได้นะครับในจุดนี้เนี่ยผมให้ครับ3 ดาว ก่อนที่เราจะไปทดลองขับกันนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับรถคันนี้เนี่ยเจ้าของนะครับอยากจะปล่อยนะครับที่ราคา 650,000 บาทนะครับ รถรุ่นนี้เนี่ยในตลาดเนี่ยมีอยู่ในช่วงตั้งแต่ 500,000 550,000 นะครับไปจนถึง 800,000 บาทนะโดยเครื่อง V8 เนี่ยจะถูกกว่าเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ดีเซลอืดมาก อืดมากนะเครื่องยนต์ V8 เนี่ยจะถือว่าวิ่งได้ดีกว่าแต่ที่ราคามันอ่อนเครื่องดีเซลก็เพราะว่าเครื่องดีเซลมันประหยัด ประหยัดจริงๆนะถ้าใครสายประหยัดนะผมว่าแนะนำไปดีเซลแต่ถ้าอยากจะขับคล่องว่องไว มาเครื่องเบนซิน V8 กันนะครับรถคันนี้เนี่ยใส่แก๊สมาแล้วเพราะฉะนั้น สบายๆและไม่ได้เพิ่งใส่นะใส่มา 18 ปีแล้วจูนมาเนียนเดี๋ยวเราไปลองขับกันดูครับว่ารถคันนี้นะรถ 18 ปี 650,000 บาทวิ่งเป็นยังไงบ้างตามมาเลยครับ เอาละครับเรามาทดสอบนะครับการวิ่งของรถคันนี้ขอเริ่มตรงถนนฝุ่นก่อนเลยนะครับว่ามันวิ่งเป็นยังไง ก็ต้องบอกเลยว่านี่ในถนนดินเนี่ยนะ รถคันนี้เนี่ย มันไม่กลัวพื้นนะ มันไปได้สบายๆนะฮะ ไปได้เรื่อยๆเลยตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของรถนะครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณลูกคิด
ครับผมสวัสดีครับ
ครับคุณลูกคิด
ครับผม
เป็นไงฮะรถคันนี้นี่ใช้มานานขนาดไหนแล้วครับเนี่ย
ก็คันนี้ตั้งแต่ผม เด็กๆเลยครับผมเป็นรถของคุณพ่อครับ <chuckles> ครับ
โอ้รถคันนี้มันลุยได้ลุยดีจริงๆนะ
ครับผม
ทางอะไรต่างๆนี่มันเรียกว่าไม่ต้องกลัว
ไปได้หมดครับ
ว่าเล่น ขรุขระขรุขระนี่ไปได้สบายเดี๋ยวลองไต่เนินดินดูสักเล็กน้อย โอ้โหไต่ได้สบายเลยนะคันนี้นะ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ครับผม
เวลาวิ่งมันก็จะกึ่งกลางกึ่งกลางหน่อยนะ
เป็นปกติของรถคานแข็งครับ
ใช่รถคานแข็งนะแต่มันก็ไม่ได้ดื้อโค้งไม่ได้อะไรนะก็เหมือนก็ขับได้สบายๆนะ
ครับ
สำหรับนะฮะการที่จะลุยเนินนะฮะบางทีเราก็ต้องเปลี่ยนนะรถคันนี้เนี่ยมัน full time four wheel drive ใช่ไหม
ครับผม
เป็น full time นะแต่นี้เนี่ยก็จะเป็นเกียร์นะนี่เกียร์ low เกียร์ neutral แล้วก็เกียร์ high
เราต้องใส่เกียร์ว่างก่อนครับผม
ใส่เกียร์ว่างนะ
ครับ
อึ๊บเนินนี่เป็น neutral นะอันนี้ low เอาละเราก็จะไป นี่ โอ้โห เวลาจับพวงมาลัยนะ
กับ
อย่าเอานิ้วสอดเข้าไปนะ
นิ้วหัก
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวนิ้วหักนะฮะโอ้โหนี่เราอยู่ตำแหน่งตะแคงโอ้โห ขอโทษนะแทบไม่ได้แตะคันเร่งเลย
ใช่ครับผม
เฮ้ยมันไต่ขึ้นไปเองเลยอะ แรงเหลือเฟือ แรงของเครื่อง V8 โอ้โหไต่ขึ้นได้สบายสบาย ว้าวสุดยอด เฮ้ยอยู่ในตำแหน่งโลรถมันก็ไม่ดึงซ้ายดึงขวานะ
ใช่ครับ
แล้วเขาไต่สักรอบวะ โอ้สนุกมากนะดูนะฮะอย่านะฮะอย่าเอามือสอดเข้าไปในพวงมาลัยนะฮะ นี่เนี่ยมันไต่เองฮะ <laughs> เฮ้ยนี่ไม่ได้แตะคันเร่งเลยโอ้โห แรงดีจังเดี๋ยวเรามาวิ่งบนถนนดำดูบ้าง ต้องถามคุณลูกคิดหน่อยครับว่ารถรุ่นนี้เนี่ยตอนนี้ใส่แก๊ส LPG ใช่ไหม
ครับผม
วิ่งไปต่างๆค่าใช้จ่ายเป็นไงบ้าง
ประหยัดลงเกือบเท่าตัวเลยครับผม ค่อนข้างที่จะ save งบได้เยอะพอสมควรเลยครับผมแล้วก็ติดแก๊ส ก็หลายๆคนมักจะกลัวเรื่องว่ามันจุกจิกแต่สำหรับเจ้าคันนี้
ติดมา18 ปีแล้วได้ข่าว
ติดมา18 ปีใช่ครับผม
ก็ไม่มีปัญหาเลยนะก็ต้องเป็นเทนแนนไปตามเรื่องตามราวของมันนะ
ใช่ครับคอยดูแลเราดูแลให้ถึงครับผมจะไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
เฮ้ยเครื่อง V8 มันแรงดีนะเนี่ย
ครับผม
โอ้ขับเบามากเลยเบาสบายมากเลย
ครับ
โอ้ แรงดีจริงๆ แตะลอยแตะลอยเลยนะดูจากสมรรถนะในการวิ่งแล้วสบายเนี่ยตาเร่งเป็นไงเล่า โอ้โหเสียงเครื่องดีอ่ะ โอ้ วิ่งบนถนนดำนะ รถคันนี้เนี่ยจะถอดไอตัวถุงลมออกไปแล้วแล้วก็เปลี่ยนเป็น coil spring หมดแต่มันก็จะวิ่งดีมันไม่ดิ้นไม่ดิ้นซ้ายดิ้นขวาอะไรเลยโอ้วิ่งสบายเลยอ่ะ อันนี้เหลือเชื่อแบบผมตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยมันต้องกระโดกกระเด้งแน่ๆเลยเฮ้ยเปล่าเลยรถมันขับดีอ่ะว้าว <laughs> กดมาเลย เรียกว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง แรงหายห่วงนะครับคันนี้ใช้ได้ใช้ได้ อัตราการบริโภคก็ถือว่าไม่น่าจะโหดร้ายเพราะว่าใส่เป็น
แก๊ส LPG ครับ
แก๊สมาแล้วนะครับ ไม่โหดร้ายนะ นั่งนุ่มสบาย นุ่มกว่าที่คิดแหละ นุ่มกว่าที่คิด
ครับ
คุณดูโหงวเฮ้งแล้วคุณคิดว่ารถคันนี้มันต้องแบบสะเทือนเลื่อนลั่น เปล่าเลยบนถนนดำนี่เงียบเลย
ครับ
สบายสบายเนาะโอ้ดีมากเลย รถคันนี้เนี่ยถึงจะดูสภาพเนี่ยโอเค เป็นสภาพรถใช้งานนะ ผ่านศึกผ่านอะไรมาพอสมควร แต่พูดถึงเรื่องของสมรรถนะในการวิ่งการขับเนี่ย ผมเรียกว่าหายห่วงนะครับ รถคันนี้ผมถามว่าวิ่งไปเชียงใหม่ไหวไหมสบายนะ สำหรับคะแนนการขับขี่นะ ผมสรุปให้เลย ถึงแม้รถคันนี้เนี่ยจะมีอายุถึง 18 ปีแล้ว แต่มันขับได้ปึงปังและคล่องแคล่ว และขับได้ลื่นไหลง่ายกว่าที่คิด ทั้งบนถนนดำก็วิ่งดี บนทางขรุขระทางลุยแรงบิดของมันเนี่ยเหลือเฟือนะอยู่ในตำแหน่งเกียร์ slow เนี่ยไต่ก้อนหินก้อนดินเนี่ยสบายๆนะครับไต่ได้แบบไม่ต้องแตะคันเร่งเลยสบายๆเพราะฉะนั้นในจุดนี้ผมชอบมากครับรถคันนี้ผมให้เลยครับ 5 ดาว ราคาอยู่ที่ 650,000 บาทนะฮะ 650,000 บาท ถ้าสนใจนะครับ รถคันนี้เนี่ยอยู่สัตหีบนะ ถ้าสนใจไงโทรมาหาผมนะครับ ที่ Car Culture Thailand นะครับ 083227 9000 นะครับ 083227 9000 สำหรับคนที่อยากจะหา Land Rover นะครับ Discovery II นะครับนะเจ้าของรถนี่คือ คุณลูกคิดนะอยู่สัตหีบนะครับ 650,000 บาทนะสำหรับราคานี้ผมถือว่าโอเคนะสำหรับรถที่มาพร้อมออปชันที่น่าสนใจนะเนี่ยซันรูฟหน้าหลังเลยคันอื่นไม่มีนะฮะคันนี้แบบเป็นออปชันหายากนะพบกับ Car Culture Thailand ในช่วงรถดีชี้เป้าได้ใหม่นะครับ ทุกวันจันทร์นะฮะแล้วเรามาดูกันว่าเราจะมีรถแปลกรถน่าสนใจอะไรมาให้นะฮะท่านเนี่ยได้พิจารณากันบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมและเจ้าของรถนะครับ คุณลูกคิดนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ